สวัสดีครับ เอฟ ซี ขณะทำงานเกิดอะไรขึ้น อุปกรณ์ไฟฟ้าเก็บไปเหมือนแล้วบ่ ของลุงนี่เด้ มีอีกบ่
ว่าไป
กล้องนี่เด้กล้องมีเครื่องบ่ ถอดบ่ได้ครับต่อตรงครับ เอาไอ้นั้นมาครอบไว้เดี๋ยวอยู่ลุง ฮะ นี่ไงไอ้นั่นนั่นผมมีก็เอาโฟมมีแล้วครับปิดเลยนะครับ นั่นแหละครับ เฮ้ฝนตก <laughs> เดี๋ยวครับเช็คอุปกรณ์ก่อนครับ อุปกรณ์ไฟฟ้ามีอะไรบ้าง ฝนตกพี่น้องสร้างกลัวฝนครับ เอาเอามันเอาไว้นู่นบ่ แลนครับแลนพี่น้องเฮ้อ
ตลาดน้อยนึกออกหมดบ่มีหม่องอยู่
เดี๋ยวครับ อะ
เมื่อกี้ พี่ชัยอ่ะแบกแบกถังแก๊สเข้าไป
อ่ะยาวยาว
แบกถังแก๊สเข้าไปว่าจะเอาไปส่งในออฟฟิศ
บ่แม่นคอยว่าไปแจ้งว่าแก๊สมันบ่มีเด้อครับถังนี้ว่าซั่น
แมนดอกเขาไปหาไอ้เปรี้ยวหะละ
แม่น บ่แม่นผมไปบอกว่าแก๊สถังนี้มันบ่มี
เอาลบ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 
โอ้โห ภาพนี้ต้องขยาย
ใส่นั่งไห้แค่บาท
พี่ชัยไปเข้าร่มเข้าร่ม
โอ้โห
โอ้ยมันเปียกฝนแล้ว
แม่นผมก็เปียก
กัปตันเข้าร่มเข้าร่ม
ลงลงลง
โอ้
อย่าทายที่ล่ะ
เต็มเต็มได้กัปตัน
เอามาลงคอนเลย
เออ
โอ้มาแรงมากตอนนี้
ก็มาดิ
มาทำไมมาเขาสารา
โอ้โห
ตอนนี้คือเข้า
ทำไม
มาดิ
กระท่อมกันแล้วนะครับ
งานเขาพี่น้อง
ครับ
ร่มก็เล็กนะครับร่มก็เล็กไม่รู้จะเข้าได้กี่คนนะ
มามา
กินมันบ่กินหน่อยนี่นะ
โอ้ถึงกับหน้าแดง มุนใช่ไหมครับ
ไม่
เอ่อไม่ครับก็คือช่างพง
เอา
ย่างนานมันบ่
โอ้โห
คืออากาศร้อนๆเนี่ย
กัปตันหันมาดูแม่ฟังแม่เมื่อกี้อ่ะเข้านะแบกถังแก๊สเข้าไป
ครับ
เข้าไปในออฟฟิศบอกผมเอาถังแก๊สมาส่งครับ
ก็ถังอะที่เอาออกไปจากบ้านลุงผมเอาออกไปผมก็เลยบอกว่าเอาถังแก๊สมาส่งครับก็คือเอามาคืน
มันไม่ใช่ที่ส่งนะตรงนั้นน่ะ
งู
งู
ฮะงูเหรอ ไหน งู อ๋อ ผมก็นึกว่างูอยู่ตรงไหน
หนู มันที่ส่งแก๊สไหม
บอก
หมอก็ต้องแจ้งแอดมินเพราะว่าลุง
มันตอนไปเอาคือบ่บอก
ลุงป้า
ตอนไปเอาไม่เห็นบอก
แอดมินเขาติดงานเขาคุยกับเอฟซีอยู
ตอนไปเอาทำไมไม่บอก ตอนไป่เอาทำไมไม่บอก
ก็ F ก็แอดมินก็คุยกับ เอฟ ซี ลุงก็อยู่ตรงนี้
โอ้ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่
ตอนไปเอาไม่ ตอนไปเอาไม่เห็นบอก
ครับ
ยังไปได้อยู่
ยังไปได้
ไปไปไปให้สุดเอา
ก็ก็กัปตันสอนเอามาจากกัปต
ไปให้สุดไปให้สุดเอาไปอีก
ัน อืม
ช่างพงก็
มันจะสุดได้ยังไงก็เมื่อมันยังไม่อิ่ม
คลิปนี้ คลิปนี้แชร์ถึงพี่สามนนะครับ
อ
เรียกอือกมาเลยดีกว่าไหม
ม เออ
เอาพี่ชายฝนตก
โอ้ยไปเห็นงานต่อครับมันบ่แล้วเด้ครับเนี่ย
ฝนตกแบบนี้จะเอาตู้เย็นไปได้ยังไง
ตู้เย็นเอาไปได้ครับตู้ตู้เย็นโดนฝนได้
ผ้าคลุมผ้าคลุม
เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นระบบที่ไม่มีจุดไหนที่มันไม่โดนน้ำเอ้ยทุกอย่างมันโดนน้ำได้
มันเป็นเป็นรุ่นกันน้ำครับของพี่
ตู้เย็นนะครับ ใช่
นอนไปได้เลย
คอมเพรสเซอร์
โอ้นอนไม่ได้ครับ
เอานอนไป
นะ
นอนไม่ได้น้ำยาแอร์มันไหลย้อนครับ เครื่องผมจะน็อก
ไม่ให้มันออกหมดแล้วเราค่อยไปเติมใหม่
เติมน้ำยา
ปล่อยออกเลย
โอ้
แอร์ใหม่
ปล่อยออก
คือคืองั้นไม่ซื้อเครื่องใหม่ไม่ดีกว่าเหรอครับ
เอาไปฮอดนี่
ลุงพันมาแล้วลุงพันมาแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
ไม่
เอ้า
โอ้ <laughs> เออ
ใช่ไหมแล้ว
สีแดงๆมากอยู่เนาะ
ร้อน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 
เอาไปฮอดนี่ต้องเอาไปโยนลงสระแซ่
ใจหมดลุงพันมาแล้ว
ค่า
สระไว้จัก
ปะ
สีแดงมันเป็น
คืนหนึ่ง
นั่นบ่
ของลุงพันธุ์
แซ่สระ
โอ้ร้อนหมดนึกว่าใบยาง
แซ่ไว้คือเขาปลูกนี่
โอ
จังเอาไป้ใส่งาน
เห็นแวบๆ
อืม
เครื่องซักผ้าดิ
เครื่อง
เอาลงคือกัน
ต้องซักขี้ตุ่มซะก่อน
แม่นต้องเอาลงแช่น้ำไว้คือเขาปลูกก่อนเขาสิ
น่าจะได้อยู่อีก อยู่อีกวันนึง
ก็
หว่านกา
ฝากถึงลุงเสือประสานเนาะครับเครื่องยูหันบาวนุ่มบอกว่าให้
หาถามมาแล้วพี่รถตุละ
เอาไปแล้ว
โจมลงหนองน้ำเลยเด้อครับเด้อ
เอา
เอา
โจม
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ลงเลยครับ
แล้วก็เอา
ไป
ผม
มาซื้อเดี๋ยวบาวนุ่มซื้อให้ไหมครับ
เครื่องปั่นไฟอยู่หน้าน่ะก็โยนลงแช่ไปก่อน
โอ้อันนี้
อุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่แช่
ใส่ขี้ตุ่มแล้วผู
อันนี้คือบ่าวนูเด้อครับเด้อถ้าเป็นยังไปบ่เกี่ยวกับผมเด้อครับเด้อ
น้ำมัน ครับผมผมนี่ละ ผมนี่ละ
เครื่องปั่นไฟเด้อครับ
แต่ว่าเจ้าแต่ว่าเจ้าต้องเป็นคนเฮ็ดได้
โอ้เฮาเฮ็ดบ่เป็นตัวเฮ็ดให้เฮาเบิ่งก่อน
เขาลักน็อต
ในขณะที่ฝนตกเราก็เถียง
เฮาบ่เคยเฮ็ด
ฝนจงแรงฝนจง
กันนะ
ทางนู้นก็ยังลุมอยู่ครับ
แรงฝนจงแรง
สามหนุ่ม
โอ้เขาลักน็อต
เหลืออีกน้อย
จากแปก็
เพิ่นมาเหรอ
นึงเนาะ
ไปเอาร่มเนาะ
ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วเหลือไม่เยอะถ้าถ้าใช้แก๊สนะมันจะเร็ว
เอานี่เดี๋ยวสิว่าข่อย ทั้งเห็ดทั้งหอ
โอ้เพิ่นโอ้อีหลีเลย
โอ้โหเอาสกูกันอีหลีตัวนี้ตั้งหลายโตแม่
โอ้ปานนั่นนะ
ปานนี่เลย
เอาคืนมาแล้ว
หน้าตาก็ดี
เอาคืนมาแล้ว
นี่นู้มันรักสกูนะคะเอฟ
คนก็รอแต่ยังได้มาเอาสกูคิดได้ยังไงคือคือเพิ่นคิดอยากจะปีนเกลียวด้วยเนาะ
ซี อันนี้นะ นี่
อืม
อืม
เออเพิ่นบ่มีเกลียวเพิ่นอยากจะปีนเกลียว
นี่เขา
โอ้ย
ให้กัปตัน
เออ
หิวเข่าแล้วล่ะคอยได้เลย
เข้าร่มกับแอดชิดหน่อยเมื่อกี้เห็นวิ่ง
เดี๋ยวสิกินเลย
บ่มีถ้วย
นะ
เข้าร่ม
ได้เก็บหมดแล้วเลย
ฮะ
เดี๋ยวไปเอาอยู่ในเฮือนก็ได้
ร่มนั้นไม่อยากเข้า
อ๋อ
เอาถ้วยเอา
เออ
มันเล็กเกินรอบนั้น
ช้อนมาเด้อ ปาดลมคือหวานแหววว่าคือหน้าตาแถวนี้
นะ
ไปเดี๋ยวเราไปของนี้กันหน่อย
เอาไปฝากฝั่งนู้นไปหนุ่มๆไป
ครับ เราตามช็อตทุกช็อตครับเอา
ใจเย็นใจเย็นรถมาครับรถรถมา
ห้วยห้วยห้วยพี่ชัยอย่าทำอย่างนั้น
โอ้ย
มา
โอ้
ใจเย็น
ผมว่าตอนนี้ไปมันข้ามได้แล้วที่มายืนตากฝนเนี่ยครับเนี่ย โอ้ยนอ
เอาพี่ชายถือหน่อยเดี๋ยวผมไปช่วยยกแก๊สก่อนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ งานนี้ไม่
บานุบานุเอาตัวเล็ก
กัปตันไม่ทำไม่เสร็จ
หาไม่เป็นไรผมชอบผมชอบมันอ้วน
อ้วนๆอ๋อไม่ชอบผอมๆใช่ไหม
<laughs> แล้วผมจะยกยังไงครับ
จะยกยังไงเนี่ย
นะครับอันนี้กัปตันกับนี้เราก็ยังทำนะครับถึงนะครับ
<laughs> เอา อย่าปล่อยลงท่อดิ
ถึงไหมครับ
ฝนจะตก
เอา
นะครับ
ห้ามปล่อยตุบดิดึงกันบานนี่เอา
เอามาเด็ก
เอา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 
อย่าห่างกันอย่าห่างกันอย่าห่าง
ถึงอยู่
เออ
กัน
ถึงอยู่ถึงอยู่
ถึงไหม
ถึงถึง
ยืดจับจังซี่ป่ะ
เออจับอยู่หันละ
แมน สั้นละคือ
โอ้สังกะสีนี่มันถ้าทะลุกลืบมันสุดยอดเลยนิ้วขาดปึ๊บเลย
นี่ใช้แก๊สนี่เร็วครับ
ถึงฝนจะตกเราก็ยังทำงานนะครับผมเพื่อเอ่อเหลือเสาสุดท้ายนะครับที่ต้อง
ครับนี่แหละครับ
เออ
ซับนะครับผม
ช่างพงครับไอ้ชักโครกกับฝาท่อเอาไปได้อยู่นะครับหรือเอาไปไหมฮะ หรือเอานะครับเดี๋ยวจะเอาสว่านมาแยกออกปูนออกปั๊บก็ยกได้เลย
เดี๋ยวพี่ไส้สิซื้อให้
โอ้เกตมาแล้วไวเนาะ
เออไวครับ
เห็นไหมฟึบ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 เลย
ครับ
อ๋อเป็นหน้าที่ของพี่ชัยเนาะ
หา
กระเบื้องก็สกัดออกได้นะครับ
กระเบื้องกระเบื้องก็เอาได้ ลุงบอกว่ายังไงนะเมื่อเช้าไอ้ซีแพคนี่เอาเอามาลื้อเอาไปปูใช่ไหมซีแพค
เขาก็เขาก็เขาก็คืออันเฮาเนี่ยเอาเป็นแผ่นเป็นแผ่นไปไปวางลง
เออเป็นแผ่นเป็นแผ่นไปเลยนะเอาลูกหนูมาตัดแล้วก็ยกไปเป็นแผ่น
มาครับพี่ใหญ่ขอบคุณมากครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับ ผม
ครับ
วางไว้แล้ว
โอ้เท่านั้นนะนะ
สายถึงพอดีครับสายถึงพอดี
โอ้
สายถึงพอดีครับ
เหลือต้นสุดท้ายก็จะเสร็จนะครับ
โอ้โห
แล้วตัวสุดท้ายนะครับผม ถ้าช่างตั้มไม่มาไม่เสร็จนะครับผม
เรียบ ไม่เสร็จ
นี่ครับทีมงานเกือบไม่ได้ทำนะครับผม
ครับ
ฝนตกอีกต่างหากนะครับผมเจ้ามากกับฝนตกเนาะ
เพราะงานแก๊สมันลุยได้ลุยฝนได้ แต่คนตัดลุยไม่ได้ ดีนะมันตกไม่แรงครับมันตกไม่แรง เดี๋ยวผมมองดูตามพื้นก่อนนะเพราะว่าช่างพงแกบางทีแกทำทองคำหล่นวันนั้นยังหาไม่เจอนะครับ นะครับ
ทองหายอยู่ห้าบาท
ครับทองคำหล่นวันนั้นยังหาไม่เจอนะครับวันนั้นนะ
หายตรงนี้
ฮะ
หายตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวเสร็จก่อนนะครับผมเข้าไปรื้อหาได้ครับเดี๋ยวผมเอาเครื่องสแกนมาลงครับ
โดดเลยเด้อโดดตาบลงเลยเด้อ
ครับ ถ้ามันดังปั๊บคือโหลดลงเลยครับ
เรียบร้อยนะครับร้าน
โอ้โห จบครับเหลือแต่ตัวซอยแป๊บเดียวครับบานนี่ เออเตะเตะเบิ่งสังกะสีเด้อเด้อ
เตะแห้งเตะแห้ง
อ่ามันจะจวบเขาจะนั่งไห้เด้
มันสิลุยเกือบปุ๊ดตาซะ
นั่นแล้ว
ฝากกดไลค์นะครับกดติดตาม
ประมาณนี้ เอฟซี
กดไล่เหรอ
ขออนุญาตจบคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ